หลังจากที่หลายคนได้ดูคลิปเกี่ยวกับการจดทะเบียนบริษัทมาเยอะแล้วนั้น คงมีหลาย ๆ คนที่อยากจะเริ่มจดทะเบียนบริษัทใช่ไหมล่ะคะ วันนี้บอมเลยรวบรวมเคล็ดไม่ลับเกี่ยวกับการจดทะเบียนบริษัทมาให้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บอมจาก Thai Legal Consulting ค่ะ วันนี้นะคะบอมจะพาทุกคนไปรู้จักกับการจดทะเบียนบริษัทให้มากขึ้น ทั้งขั้นตอนการจดทะเบียนบริษัท สิทธิประโยชน์ที่ได้จากการจดทะเบียนบริษัท รวมไปถึงวันฤกษ์ดีที่เหมาะกับการจดทะเบียนบริษัทด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ บอมจะพาทุกคนไปรู้จักกับขั้นตอนของการจดทะเบียนบริษัทกันก่อน ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะ ทุกคนต้องทำการจองชื่อกันก่อน ซึ่งการจองชื่อเนี่ยก็จะต้องไม่เหมือนคล้ายหรือซ้ำกับนิติบุคคลอื่น และต้องมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่มีความหมายหรือชื่อเรียกตรงกันค่ะ และ2นะคะคือเอกสารสำคัญของบริษัท ซึ่งก็จะมีเอกสารที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลสำคัญสำคัญ เช่น ชื่อของบริษัท อีเมลของบริษัท ซึ่งต้องขอแอบบอกเลยนะคะ ว่าเรื่องของเอกสารเนี่ยจะเป็นเรื่องง่ายไปเลย ถ้าหากใช้บริการจดทะเบียนบริษัทกับเรา เพราะว่าสิ่งที่ลูกค้าจะได้รับเนี่ยมีมากมายเลยค่ะ รวมไปถึงการจองชื่อของบริษัท แล้วก็อีเมลของบริษัทด้วยค่ะ ในกรณีเป็นคนไทยนะคะ ให้ใช้บัตรประชาชน แต่ถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติเนี่ยให้ใช้พาสปอร์ต และในกรณีที่มีชาวต่างชาติถือหุ้นไม่เกิน 50%ของทุนจดทะเบียนนะคะ จะต้องใช้หนังสือรับรองเงินฝากของคนไทยที่เป็นผู้ถือหุ้นคนไทยค่ะ และนอกจากเอกสารสำคัญนะคะ ยังต้องมีการใช้แบบฟอร์ม ซึ่งก็จะมีแบบฟอร์มคำขอจดทะเบียนบริษัท หรือว่าบอจ1แล้วก็เป็นหนังสือบริคณห์สนธินะคะ หรือว่าบอจ2เป็นต้นนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็สามารถยื่นคำขอแล้วก็ชำระค่าธรรมเนียมก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งต้องขอบอกเลยนะคะ ว่าปกติแล้วเนี่ยบริษัทเรานะคะ ก็ทำการจดทะเบียนบริษัทเสร็จภายใน 1-2 วัน หลังจากได้รับเอกสารครบถ้วนค่ะ ฟังมาถึงตรงนี้กันแล้ว หลายคนคงอาจจะสงสัยใช่ไหมล่ะคะ ว่าจดทะเบียนบริษัทดีไหม วันนี้บอมเลยมีสิทธิพิเศษเกี่ยวกับการจดทะเบียนบริษัทมาฝากค่ะสำหรับเรื่องสิทธินะคะ ข้อ 1 แน่นอนค่ะว่าเมื่อจดทะเบียนบริษัทแล้วนั้น บริษัทของเราก็จะมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น 2. เมื่อเกิดปัญหาติดหนี้หรือขาดทุน ในกรณีที่ยังไม่ได้จดทะเบียนบริษัท หุ้นส่วนทั้งหมดของห้างจะต้องรับผิดชอบในหนี้จำนวนนั้นอย่างลูกหนี้รวม แต่ถ้าหากมีการจดทะเบียนบริษัทแล้วนั้น จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ถือหุ้น เพราะมีการจัดตั้งนิติบุคคล ที่ประกาศให้ประชาชนรับทราบข้อมูลของบริษัท ว่าผู้ใดคือผู้ถือหุ้น ที่จะต้องมีความรับผิดชอบ แค่ส่วนที่ตนลงทุนซื้อหุ้นไว้เท่านั้น และข้อ 3 จะว่าด้วยเรื่องสิทธิที่จะมาสนับสนุนธุรกิจ เช่น การงดเว้นหรือการลดหย่อนภาษีอากรนิติบุคคล หรือจะเป็นการงดเว้นภาษีนำเข้าวัตถุดิบบางประเภทตามที่กำหนดไว้ นอกจากนี้ยังมีสิทธิที่ไม่เกี่ยวข้องกับด้านภาษีอีกด้วย เช่น การจ้างหรือนำเข้าแรงงานต่างด้าว พนักงานชำนาญการ ได้ง่ายกว่าการไม่จดทะเบียนบริษัทและถูกต้องตามกฎหมายด้วยค่ะ เห็นไหมล่ะคะ ว่าการจดทะเบียนบริษัทเนี่ยมีแต่เรื่องดี และถ้าเกิดอยากให้ดีและปังขึ้นไปอีกเนี่ย บอมมีเคล็ดไม่ลับมาฝากค่ะ นั่นก็คือวันฤกษ์ดีที่เหมาะกับการจดทะเบียนบริษัทค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ซึ่งในเดือนเมษายนปี 2566 นี้นะคะ มีด้วยกัน 10 วันค่ะ คือวันที่ 3 5 9 12 15 19 22 26 29 แล้วก็ 30 ค่ะ และวันที่ผมจะแนะนำมากๆนะคะ คือวันที่ 5 12 22 แล้วก็ 29 ค่ะ แต่ต้องขอบอกนะคะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคล โอ้โห ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้จัดแน่นจัดใหญ่แล้วก็จัดเต็มไปเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดยังมีข้อสงสัยหรือว่าถ้าเกิดสนใจที่จะจดทะเบียนบริษัทเนี่ย ก็สามารถทักหาพวกเราที่ช่องทางดังนี้เลยนะคะ แล้วเรื่องจดทะเบียนบริษัทจะไม่ใช่เรื่องง่ายอีกต่อไป เมื่อจดทะเบียนบริษัทอย่าลืมถึงเรานะคะ Thai Legal Consulting ค่ะ